คราวนี้เรามาดูชาวราศีตุลกันบ้างนะครับ ชาวราศีตุลในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ ดูซิว่ามีนาคมนี้ตุลของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้นะครับ ชาวราศีตุลของเราช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่ มีความสุขกับคนแวดล้อมนะครับ ปรับตัวง่ายเข้ากับทุกคนได้ง่ายแต่นะครับ เมื่อคุณเข้ากับทุกคนได้ดีเกินไป มันจะทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่า ตามใจคนอื่นนะครับ เกรงใจคนอื่นจนตัวเองไม่เป็นอิสระนะครับ จะอึดอัดภายหลัง เพราะฉะนั้นก็ขอให้รักษาความสัมพันธ์ที่เรียกว่าพอดิบพอดีนะครับ อย่ามากเกินไปจนสุดโต่งจนทำให้ตัวเองกลายเป็นทาสใครหรือว่าต้องยอมใครในทุกๆเรื่องนะครับ ถ้าเป็นเรื่องหน้าที่การงานในช่วงนี้คุณเข้ากับทุกคนได้ดีครับ มีความราบรื่นมีความสุข เพียงแต่ว่าคุณเองตอนนี้เนี่ยพอเข้ากับทุกคนได้เนี่ยคุณอาจจะต้องทำตามใจของทุกๆคน ตามใจหัวหน้า ตามใจเพื่อนร่วมงาน ตามใจ ลูกค้านะครับ จนทำให้คุณเองอาจจะได้ผลประโยชน์ไม่เพียงพอ หรืออาจจะถูกเบียดบังผลประโยชน์ไป เพราะฉะนั้นการพูดคุยกันเจรจาการขอความช่วยเหลือนะครับ เป็นสิ่งที่คุณต้องทำ คุณต้องไปอิงกับผู้ที่มีอิทธิพลอำนาจพอที่จะต่อรอง พอที่จะคุ้มครองคุณได้ในช่วงนี้ มันจะส่งผลดีสำหรับคุณมากกว่านะครับ การปฏิเสธอาจจะเป็นการในบางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตคุณในช่วงนี้นะครับ สำหรับผู้ที่ทำอาชีพในเรื่องการค้าขาย ช่วงนี้จะขายดีครับ เพียงแต่ว่ากำไรคุณจะน้อย เพราะนั้นก็ วางแผนให้ดีในเรื่องการขายนะครับ อย่าไปลด อย่าไปยอมให้ลูกค้าติดหนี้นะครับ เพราะการติดหนี้ในดวงนี้คุณจะทวงหนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นพูดถึงเรื่องหน้าที่การงานนะครับ ช่วงจังหวะ เรื่องของการงานเนี่ยอาจจะแปลว่าถูกชวนถูกดึงไปอยู่ที่ที่อื่นนะครับ คุณอาจจะไปเพราะคุณเกรงใจ ทั้งๆที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็น งานที่คุณชอบ หรือไม่ใช่งานที่คุณพอใจนะครับ แต่คุณไปเลยครับ เท่าที่ดูจากดวงแล้วเนี่ย ไปไปไปแล้วเนี่ยคุณจะเจอกับความสุขสบาย เกิดความ สะดวก แล้วก็มีความก้าวหน้าในอนาคต ไม่ต้องกังวลนะครับ คราวนี้สำหรับคนที่ เป็นชาวราศีตุลของเราในเรื่องของ การเงิน ช่วงจังหวะนี้การเงินมีโอกาสที่จะ ใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ มีหนี้มีสินนะครับ ซึ่งเกิดจากการที่ซื้อของพวกอำนวยความสะดวก รวมถึงเรื่องของการซื้อของให้คนอื่น การถูกเบียดเบียน การถูกการเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไปนะครับ แต่คุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคจากเพศ หญิงนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่านารีอุปถัมภ์คำว่าผู้หญิงช่วยเหลือในช่วงจังหวะนี้คุณมีโอกาสที่จะได้นะครับ อ่าถ้าเป็นเรื่องของความรักนะครับช่วงจังหวะนี้ในดวงบอกว่าจะเจอพวกรักซ้อนรักสามเศร้า ซึ่งมันอาจจะแปลว่าคุณมีคนให้ชอบหลายคนหรือคนที่คุณชอบเขามีหลายคนนะครับแต่เท่าที่ดูจากดวงแล้วนะครับช่วงจังหวะของปัญหาตรงนี้มันก็เลยทำให้ความรักไม่ค่อยลงเอยลงตัวนะครับ รอดูผลสักประมาณปลายปลายเดือนมีนานะครับช่วงจังหวะนั้นอาจจะทำให้เห็นความรักชัดเจนขึ้นแล้วก็ลงตัวมากขึ้นดีขึ้น บางท่านที่เป็นผู้หญิงที่เป็นชาวราศีตุลในช่วงจังหวะนี้มีโอกาสจะตั้งครรภ์มีโอกาสจะแต่งแต่งงานมีโอกาสโอกาสจะมีครอบครัวแต่ก็ระวังเพราะมันอาจจะแปลว่าการแต่งงานแบบมีแบบคุมถุงชน หรือการมีลูกโดยที่ไม่ตั้งใจนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูในเรื่องสุขภาพบ้างช่วงจังหวะนี้ของคุณนะครับ ในเรื่องของสุขภาพมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับอาจจะมาจากเรื่องของพวกความดันไขมันนะครับเรื่องจากความอ้วนนะครับเรื่องจากการที่ไม่ออกกำลังกายเพียงพอนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพอีกอันหนึ่งก็คือระวังอุบัติเหตุมีโอกาสเข้าเฝือกมีโอกาสที่จะ ต้องไปนอนพักฟื้นในโรงพยาบาลครับผม เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ของชาวราศีตุลนะครับถ้าเป็นคำแนะนำของอาจารย์กมลก็บอกว่าช่วงนี้นะครับหาผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับคอยอิงคอยพึ่งพาเขานะครับส่วนอันที่สองก็คือหัดรู้จักปฏิเสธนะครับบางอย่างที่ไม่พอใจไม่ถูกใจก็ปฏิเสธอย่างประนีประนอมอ่อนโยนบ้างมันก็จะทำให้คุณมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นครับ